กลิ่นหอมฟุ้งเลยจ้า ได้กลิ่นเห็ดไคบ่จ้ะ กลิ่นเห็ดไคหอมฟุ้งเลย ก็จะย่างไฟแบบนี้แหละจ้ะ บางคนก็ใส่ไม้เสียบด้วยจ้ะ แต่ว่าแม่ใบหม่อนเสียบแล้วมันหมุน ขี้คร้านเสียบ ก็เลยวางเลย แบบนี้ก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอกระเทียมมาจี่มาผิงไฟแบบนี้ เดี๋ยวน้อยๆ ก็สิเสียบอยู่จ้ะพี่น้อง ดูบักพริกใส่เลยเด้อจ้ะ นี่ก็คือการตำแจ่วเห็ดไคเนาะ พริกเสร็จก็ใส่กระเทียมนะจ๊ะ ใส่กระเทียม ตำเลยจ้า เดี๋ยวให้มันบีจักหน่อย เฮาก็เอาเห็ดไคใส่นะจ๊ะเนาะ นี่เป็นดอกจีๆ หน่อย เป็นจีๆ เล็กๆ ดอกน้อยๆ อ่อนๆ นะจ๊ะ นี่ตำยากกว่าจ้ะ จะเหนียว หนูไปเอามะนาวให้แม่ไป มะนาวอยู่ในถุงที่แม่เอามาข้างนอกมั้ง ไปล้างมือ อ้าว ทำไมเอาตะไคร้แบบนั้นล่ะลูก หืม เขาใช้หัวตะไคร้ลูก ไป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 
ตรงนี้อะนะ
เออ ข้างบน ข้างล่างนู่นน่ะ ไปเอาไอ้นี่ก่อน ล้างมือแล้วไปเอามะนาวก่อนไป ตำไปเลยจ้า หนูเอาอะไรลูก หาอะไร อยู่ในถุงข้างนอก นนถามยาย สะพาย ตำไปเลยจ้า ตำไปเลย จนหมดเลยล่ะจ้ะ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง กลิ่นหอมโชยโชย เดี๋ยวจะขอปรุงก่อนนะจ๊ะ ด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อยก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันเค็มไป แล้วก็ชูรส แล้วก็มะนาว แล้วแต่ไผมักเด้อจ้ะ บ้านเราชอบใส่มะนาวนิดนึง แล้วก็ตำใหม่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมแดง แล้วแต่คนใส่เด้อจ้ะ ว่าเขาใส่หอมอีหยังเนี่ย หอมแดงแล้วก็ผักชีลาว หรือใส่ต้นหอมผักชีก็ได้จ้ะ แล้วก็ยั่วๆ ให้เข้ากันเนาะ ซิมก่อน แซ่บ พอ เดี๋ยว